สบายดีก็ลูก สบายดีได้ไหม สบายดีปู่กัน สบายดี
ได้จักโต
เออ
นี่โตนี่
เอามาแล้วบ่นี่ คนในปู่ถามนั่น
อยู่นอกอะ
น้องออกมาหาเอื้อยเลย
น้องอยู่
บิว
ไอ้ปลาย่องกินเลยน่ะ
ได้ยังลูกนะ
ปลาย่องกินเลย
อ้ายไข่ขอดูละแม่ขอนะ อีไข่ดิบ อี ป้าเสียงรถบุญบัดบุญบัดอยู่ป้าลุง ทักทายสบายดียามแดงเด้อ นะได้นั่นอีกละเครื่องเด่นอีกละ
แล้วพักนี่
โอ้ เอาบอกเพิ่นแปลงทางเด้อได้ทางงามแล้วบาดนี้
ไปก่อนนะ
บิวบิวเบิ่งทางปะ บิว บ่ต้องมานำเจ้านะบิวเอาไป <laughs> ฮอดหน้าบ้านบ่าวเตียงหน้าบ้านเพื่อนเขาแล้วป้าลุงเอ้ย น้องบ่าวเตียงมันก็ได้ชดซอยมานำเนาะ 5,000 บาท รถไปบ่ได้บ่ มันแห้งคือควันกุ้มคักได้เนาะ สำรวจจ้ะ สำรวจทางกันป้าลุง มีรถแล้วกันเราไปบ่ได้บ่ ผมได้หมองนี่ ถมมาฮอดหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านเฮือนสาวใบเฟิร์นเนี่ยเนาะหน้าห้านนี่ ใครก็บ่ถมอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะแล่นสะดวกสบายอยู่แต่มันก็ยังแบบกรึกกรึกกรึกกรักกันนะเพราะว่าทางมันยังบ่เรียบ ถ้าว่าเพิ่นอันกรีดขึ้นนะกรีดขึ้นอีกเพิ่นยังสิกรีดขึ้นอยู่เนาะ โอ้ จะได้ทางงามแล้วแต่ว่าทางยางยังบ่ฮอดอยู่ป่าลูกเอ้ยหาก็เลยต้องฮอดเฮือนแม่น้องอนุนเนาะ เฮือนมาแสนเฮือนอันเสาค้ำเพิ่นพุ่นละ มาฮอดหน้าบ้านเขาก็ยังไข่อยู่แล้วพี่น้องไอ้ปีนี้ จักสิฮอดใส่ได้เนาะเพราะว่าคนเฮ็ดเอาพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีรถปั่นปูนเนาะ เอาตักดินแห่ดินทรายขึ้นก็เพื่อสิได้บัดนี้ต้องรอชาวบ้านชาวเมืองมาซอยกันแต่ละคุ้มแต่ละหน่วย แล้วเถื่อละคืบเถื่อละก้าวไป อันนั้นเฮ็ดทางยางนะพี่น้องเลย มือละเม็ด2 เม็ด เพิ่นเช็ดอันนั้นขึ้นแล้วนี่ เอาบ่ยายกินนี่ ระวังเด้อลมเด้อ <laughs> เอาบอกยายกินนี่อานนท์เหรอเวลามาพอดีเลย อู้ เจนนี่ปูอุ้มมา เจ็ด จ้ากัน จ้าเด้อ อุ้ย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  อ้าวหูกบจัง เบิ่ง อู้ก่อนมาไง เพิ่นกำลังเหยียบกำลังงาน ไทยอยู่ เห็นบ่รถใหญ่แล้ว วุ่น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  <laughs> ปวงปวง ยามฝนตกมาเลยก็ปู้ เลอะเตอะตัดแล้วนี่ กำลังไทย วิวได้อีหลาได้มาอีกลูก แล้วเปื้อนบ่ สบายดี อาบด้วยน้ำนี่ อาบด้วยน้ำนะ เปิ้นหนาวบ่ เฮ็ดยังมื้อนี้พ่อนอยู่บ่มื้อนี้ มีมือตัวใส่กระโปรงเฮ็ดเสื้อสิได้นะมื้อใด
ได้
เออ สบายดีนะลูก สบายดีเนี่ย
การนี้จะมาขายลงลงเลย
ไปนะ โอ้นั่นจีน
เออกินแปะเครื่องไหม
มาวิวจะพรมื้อแรกเสือลายกระโปรงสีน้ำตาลนะลูกจะพรกับน้องอันดานะ
น้ำตาแบบไหน
อ้าวน้ำตาลกระโปรงเด้
พวกนี้
จะพรแบบไรก็พรกับสาวคู่นะ เรื่องเรื่องรางเรื่องรางเจอกับน้องอันลาได้ <laughs> ฮะ แหวมือเลย ใส่เสื้อละลายเลยไม่เห็นอยู่ ให้บ่เช้านี่ ฮะ แม่นแต่บ่ คือเก่งแท้ โอ้แบบที่เราแม่มักนะดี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  ไปกับไผเช้านี่ กับไผอีก เก่งดี ให้น้องในก้อนนึงลูก แม่ไปช่วยเขากันเด้อเจนจานในลูกจาก่อนทำอยากได้เพื่อนนะจาก่อน จ้าเอา ทูก่อนทู ทูก่อน เออเอาให้น้องในลูกให้น้องเอาสีแดงนะวิวน้องจะเห็น เอาเลยวิวผู้ว่าห้องนะวิวบ๊ายบาย เก้า เอาได้ยินหรอวันนี้
ลาย
เก้า รถลูกหล่ะรถไง เฮ้ย เข้ามาเข้ามายัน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 
ก็คุณพ่อก็เลยมองเขา
กินเล ย
ที่คุณไม่พอดีกว่าไอ้ยอกคุณนอกกับเสียงกันเสียถึง3,000นะคุณอยู่ในกันนะมันนับมันเขาให้เพื่อนนั้น
กิน ข้าวต้มใส่ปลา
100,000 กับเราผู้อยู่นี่นะ
ใส่หมู
ไอ้น้องเขานั่น
ใส่ผัก
100,000แล้วเขามาปานกันทหารคนนี้แหละ เพิ่นว่าให้ล้าน100,000ให้พวกคุณน่ะเขาบอกเขาบ่ยอมเท่านั้นแล้ว มันเรียกว่าปานพาโซ่เพื่อนกับพวกคุณนั้น
อืม
ซื้อเลขกันถือกันหน่อยบ่แม่นว่าก็ปวดว่าไปไหนเรา
มาให้บักนี่มาให้บักบุญมาเลย
อร่อย
มาให้บักบุญนั่น50,000แล้วก็แบ่งมาให้ลูกอีกลูกเนี่ย
อืม
แก้วอีก50,000เดี๋ยวจบ
อืม
แก้แล้วว่าพ่อตายเขาก็เรียกคือกันมันว่าบัดลูกเขาเรียกสบายบ่สนาน่ะคิดตัวนั้นแล้ว
อ้าวลูก
เป็น100,000คนเดียวแล้วน่ะเป็นไอ้น้องเขาสี่ห้าคนน่ะเขาได้เป็น20,000มันนี่ให้ล้านนั่นบักบุญนั่น50,000นี่ก็ให้ลูกหลานคนนั้นนายแก้วนี่50,000ลูกหลานผู้ใหญ่แก้วที่ปันปันว่าเรื่องของเราน่ะตรงมือเราน่ะ
อะไรวะ อืม ไหนบ่ปลา
นั่นเนาะเรามันคิดกันเนี่ยจะข่าวกันพวก
จับเลย โอ้
หมอที่นี่
อ่ำมาก
หมอช้างขึ้นเองนี่ ถ้าบอกว่าถ้าเอาแก้ไป
อร่อยมาก โอ้เก่งแท้จะกินเองเนาะเลือกกินลูกเลือกกินผักนี่
เขาก็เบิ่งกันนั่นแหละว่าเขาตัดเจ้าไหนเลยว่ะ
ผักตัวไรมักตัวไรตักกิน
ไปเรื่องของเจ้าแสนบาทด้วยว่ะ
ป้อนน้องเนี่ยไปสิปากน้องเนี่ยนะน้องมา
300,000
เจ๊มาเบื่อแล้วอ่ะจะเสือแขนสั่นจะเจนหนาวได้ออกมาน้อง
ชนเข้าไปทางบ่ให้ไปเฮ้อ
เออเดี๋ยวไปมึงรถ
เพิ่นลง
เออป้อนน้องแล้ว
เดี๋ยวประตูลงไปทางหมดเลย ไปเองก็แล้วว่ะ
เขามันเวียนออกมาหาเขาได้เวียนเวียนไหนมา
ลม
มันออกมาเลย
เอานั่นมีก็ไม่เห็นตู้นี่ตู้นี่เอาห้องจะถาม ห้องในรถไปช่วยนี่
ป้อนน้องอีกในลูกตักไหนตักให้น้องเนี่ย
เนี่
เออป้อนน้องป้อนน้อง
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดินน่ะ
มันก็เหนียวให้วิวตัวนี้
บ่
ให้น้องในลูกใช้ปากน้องก่อน
บ่
เรียนนี่มันอะไรได้เลยนะ
เออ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 
ลงใส่เลยลงมาแน่
น้าดูดินแดงนะจะว่าดินคือแดงว่ะ
เอาดูอ่ะ
น้าก็ทางออกแล้ว
ป้าน้องแน่น้องอยากแน่นะป้าน้องตักน้องแน่ละ
ไปดูแห่มันหายแน่นอน
น้องอยากนะน้องขอเบื่อนะ
อยู่ว่า
อุ้ยหนาวเลย
นายนี่เขาอยู่มันเป็นดินแห้ง
ตักกระไดแน่น้องอ่องอาปากอะไรอยู่
มันว่ามันไกลอย่างง่ายมาพี่
เดี๋ยวลิ้นกินก็กินก่อนก็กินเดี๋ยว
นี่อันฝนตกบุรีติดถึงเลยเลยนะ
แล้วจังหวะใครว่าเบิ่งผมเป็นตากันง่ายบ่ดีแล้ว
เดี๋ยวขึ้นนี่ว่ะ
ป้าน้องนี่ลูกน้องอยากนะ
โอ้
ตักกินไว้ไว้แล้วจังดินกินดีมันก็จังดิน
โอ้
ดินเบาบ่นี่
อ่ะ
ยังแบบนี้
อย่าขึ้นเลย
ได้นี่
หนาวเมื่อเราก็เล่น
เล่นแล้วคำเนี่ย
เล่นไม่นาน
มาทำได้หาก็ซื้อเบิ่งเครื่องไปมันยังพลังแดงตอนนี้
มาแล้วฮะเอ้ย
มันสิตกแทนนะลูก ป้าไปก่อน
ฮะเออเออเออ เออเออ
ปั๊มปั๊ม เจ๊เลยอามบ่นี่ป้าน้องนี่ลูกล่ะ
จะให้รถไทยเด้ท่านเนี่ย
ไป
มาไปลูกล่ะ
นี่นะใครเนี่ยคนประเทศไหนวะ
เห็นคือกันแล้ว ไอ้พวกเทนน่ะไอ้เรียกว่า
ไทยให้ยาออกมาแล้วแปลง
เอาตัวมันยกเจ๊งด้วยครับ
นี่จบเจ็บไทยเพียงเลยแล้ว
ไอ้เรื่องจะไปเอาได้อยู่
แล้วมาจีเชียร์จักคงเชียร์นะเนี่ย
อันนี้นี่เจ๊เลย
ตอนนี้ตรงแรกก็ตายครับเลย
เรายังไปโรงเรียนลูก แซ่บแบบซี่บ่แซ่บคือแม่เฮ็ดบ่ แซ่บบ่
ตายอยู่แล้วมีบอกแล้วมี
ฮะ บ่แซ่บ
ไป
ลูก
ไปมันก็ใจไหน
แบบใหญ่บิว
มาไปป่าแล้ว
ไปแล้วพูต้องไปหาป้าแล้วพู
ว่ากูเนี่ยเนี่ยผม
พูเกิดก็บ่ได้ใส่
กูไปแค่เพื่อนเห็นกู จำได้เกิดว่ามี
โอ้ยไปเลยพ่อหยาเขาโค้งได้นะทีนี้เอ้ย
เอาลงไปลูก
ปิดเราไว้
ย่านได้ลูก เออ เอากินนี่ กินน้ำเน่เพิ่นก็อยู่ เอาด้วย ฮะ บ่เลย
กินข้าวใหญ่ได้อยู่
โอ้กินข้าวใหญ่ได้อยู่ กินข้าวใหญ่ก็เอา ข้าวต้มเอ้ยมันหยาดเลย กินข้าวต้มเปื้อนหยำง่ายอยู่หรอก เก็บไปยังนะ
นะ
มาก็ตัดกูไปแล้ว
นางเอ้ยไปใกล้แล้วลูก
เอามามามา ย่านย่านนี่มาย่านมา เอานี่
ย่านบ่ไปอ่ะ ย่านบ่ไปย่านบ่
<laughs> ติดชัวร์ เอาไง อ่ะ เออมาเลยนะอู้รถใหญ่มาแล้ว เอาอาบน้ำเนาะอาบน้ำให้เสียยาวนอนเนาะ ถอดเสื้อให้เพิ่นเพิ่นห่อนอยู่ใน
ยัง
เร็วเร็วมาอยู่ เฮ้ย
เอา
เอา เอา
เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเข้าหลังแล้วก็เฮ้ย ย่านได้เอาหลังย่านได้เอา
ลงมาเลย ลงมาอยากอ่ะ
เออ นะ
เอาเอา
โอ้
เอาลงมา
น่ะ
แกรถแล้วบิว เอาเอาเอาเข่าเนี่ย
ยัง ต้องไปแม่เข้านะ แม่
เย็น
ชี้ยังเอาเข้าพวก โอ้ย โอ้ยเสียที่นี่
มีรถมาเลยฮะเย็นเย็นรถมาเร็ว ฮะ
ไม่เอาหน้าเขาเรียบร้อยแน่
กินก็กินบ่ได้ครบ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกินเลย
เออ
เออผู้เมื่อกับไผบิว เออผู้เมื่อกับไผ ไผน่ะไผขับรถน่ะ ไผขับรถน่ะ เอาวะ
เราตาดิ
ขับยังไงบ่
ยังนะ
มีบ่บ่เว
ไม่คิดอ่ะ
โอ้ยน้ำคนกันเนี่ยเรื่องเนี่ย ไอ้ เด็กใหญ่
ย่านบ่
เด็กใหญ่
ย่านบ่
เฮ้ย
ย่านบ่ ย่านบ่ เอ้ย ย่านบ่ใหญ่บ่ มาเอาคนเตี้ยนี่ มาเอาคนป้อมเลยมามามา เอาคนป้อมเลย
มืดแท้ คำเลยปะลุงเอ้ย
เอาคนป้อมเลยมา แม่มาเอาคนป้อมเลย
มัมมัมเข้าเจน
เอามาจับเอา
มาเข้าไปไว้
มาจับคนไป นี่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 
เฮ้ยจัดเลย
นี่ ไปยัก
เอาไว้แล้ว
รอบเดียว
ไว้น้องกินเบิดได้นี่ ป้าเต็มถ้วยจนเบิดนี่เก่งอย่างนี้นี่ เดือนได้เดียวกินเบิดแล้วเด้อ นี่ป้าแซ่บดีนี่
ไปแล้วดู ไปแล้วดูไปแล้ว
อย่าไปนะบิวน้องไปน้ำนะบิว
เฮ้ยญาติเลยญาติเลย ญาติเลย ญาติเด้อ
ก็เราสิยาน
ไก่ก็แล้ว กูว่าลูกกูว่า แม่มาเอาให้เพิ่นเด้อ
เฮ้ย มาพี่ โอ้หมุดมาหน้าถุงตีนนะ
มึงอยากไปอยากว่ามาอยู่นู่นฉันอยาก มา
มึงชองเบิ่ง อ๋อคุณย่าน
ชะโลดนักเลยแม่ชะโลดนะ
แตนต่อเลยเลยนะ ไปบ้านคุมทาง มันผ่อนใหญ่ๆ อยู่ โอเคสำหรับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อ มาถ่ายบรรยากาศยามแลงๆ รถมาดุดทางเนาะ ดุดดินดุดหยัง เหยียบดินให้มันลงหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นมาถมทางพี่น้องเอ้ย ทางในบ้านเพิ่นเนาะ ทหารกองหลอนมาร่วมมือร่วมใจกันมาเบิ่ง ว่าหม่องใดมันโกน หม่องใดมันเพียง หม่องใดมันโนนเนาะ ก็เพิ่นให้เพิ่นเหยียบเพิ่นกรีดลง แล้วก็ไถไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้เพิ่นยังถมอันเฉพาะอันเป็นหลุมเนาะพี่น้อง มันเป็นขุมหั้นนะ พอได้แล่นสะดวกสบายแหน่น้อยหนึ่งเนาะ คลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะ ขอบคุญขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน